เก็บเลย โอ้ พี่น้อง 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 ลูกคอกใหญ่ครับ โอ้ ลูกคอกครับ ลูกคอก ว้าว โซก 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 สวัสดีครับพี่น้อง คืนนี้บ่าวไผ่พาไปยามต่งครับ วันนี้บ่าวไผ่ใส่ไว้สองต่งนำกันครับ ต่งแรกสิเป็นต่งปลาค่อนะครับ ต่งปลาบืน มีแต่ปลาค่ออ้อยต้อยนี่แหละครับ เพราะปลาค่อนี่นิสัยมันสิมักโดดข้ามทางครับ โดดข้ามทางน้ำนะครับนะ นิสัยของปลาช่อนเนี่ยมักจะโดด มักจะเวลาลงจะไม่ลงตามน้ำนะครับพี่น้อง มันจะโดดขึ้นบนคันนา แล้วก็ไปแบบแห้งๆ นั่นแหละ มันจะไม่ยอมลอดท่อไปนะครับ นะครับผม โอ้ น้ำล้นกันแท้พี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงครับ ต่งแรกจะเป็นต่งปลาค่อครับ ต่งปลาช่อน ปลาค่อล้วนๆ ปลาค่ออย่างเดียวเลย อีกต่งหนึ่งจะเป็นต่งปลาน้อย ต่งปลารวมครับ อยู่สองหม่องนำกันครับ ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง ว่าสิมีปลาตาบอดตัวใดมาเข้าบ่ <laughs> นะครับ <coughs> ถ้าฝนตกมารู้สึกว่าจะเป็นฮ่องกงฟุตแล้ว <laughs> สวยๆ ครับพี่น้อง บ่าวไผ่จะต่งไว้ลักษณะนี้นะครับเนาะ นี่จะเป็นปากท่อครับ ปากท่อ น้ำมันสิไหลลอดทางมาจั่งซี้ครับ นิสัยปลาช่อนมันจะไม่ชอบลอดท่อครับ มันจะกระโดดข้ามทางมาอย่างนี้ครับ มาแบบแห้งๆ แล้วก็มาลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะ เบิ่งกันครับ ที่บืนมาข้าง มีบ่ ปลาน้อยครับ ปลาน้อย น้ำมาใหม่ครับผม เสียงจุ๋มๆ ทางไหน โอ้ บักใหญ่ก็มีพี่น้อง บักใหญ่ก็มี บักใหญ่ก็มีครับ เบิ่งให้ตรงกัน บักใหญ่ก็มีพี่น้อง นี่นะครับ เฮ็ดแปะๆ ไว้พี่น้อง กันดิ้น เวลาดิ้นน่ะ มันสิถืกมุ้งที่ทับอยู่ บ่ได้แฮงนะครับเนาะ โอ้ล่ะ ใหญ่ตัวหนึ่งครับ ทางพี้มีตัวใหญ่บ่ อีปูนะครับ อีปู เฮ็ดไปแบบจั่งซี้พี่น้อง บ่มีงาเลยครับนี่ ให้มาตกอยู่ซื่อๆเลย แล้วก็ไปต่อบ่ได้แค่นั้นเองครับ นี่ครับ เอา บ่าวไพถิ่มไว้นี่ก่อนนะครับเด้อ บ่ทันได้ตักเอา ปลาลูกคอกครับ ปลาลูกคอก ลูกคอกใหญ่นะครับ ลูกคอกส่ำนิ้วมือแล้วนะครับ บ่าวไพถิ่มไว้ก่อน เพราะปลา นิสัยปลาช่อนเนี่ย มันมักโดดครับพี่น้อง มันมักโดด เฮาใส่ไว้เนี่ยมันสิโดดออก ให้มันอยู่ในนี้ถ่าไปก่อน เฮาสิไปเอาปลาน้อย ปลารวม ปลาต่งก่อนครับ ครับ เฮาสิแยกถังกันไป เพราะปลาน้อยมันสิหมุน อาจจะมีขี้เหี่ยจะอีหยังแน่แหละเนาะ ถ่ายนี่คราวเดียว คราวเดียว คราวเดียว มาเบิ่งต่งน้อยกันครับ เป็นจั่งใด นี่ยังอากลากพี่น้องเอ้ย มีแต่อีปูพุ้นล่ะ ว่าสิได้เหี่ยใส่เบ็ดหลายเนาะ ดองนี่ใส่ตำบักหุ่งซะแล้ว หลายปานนี้เนาะ นี่นะครับ มันรวม ต่งปลาน้อยมันรวมครับ พุ้นล่ะ เทิงน้ำทั่งตาย เทิงจั่งใด อู้ ขาวจนพูน เอ้า ยามกันครับพี่น้อง ว้าว พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ปลาดุกน้อยแดงจึ่งขึ่งเลย โอ้ ปลาดุกนา ปลาดุกนา ว้าว โซก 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 ตายไปนี่ ปลาดุกบ่ตายแล้วครับ ตายแต่ปลาค่อ น้ำมันแฮงครับ น้ำมันแฮง ปลาตู หมาน หมาน พี่น้อง หมาน เอาจั่งซี้ บ่าวไพขออนุญาตเทใส่ถังก่อนเด้อครับผม เนาะ มันบ่มีผู้ถือกล้องให้ แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง แป๊บหนึ่ง ฝนตกแล้ว หลายเติบครับ หลายเติบ หลายเติบอยู่ ปลาลูกคอก ลูกคอกค่อ ลูกคอกดุกนะครับ ดุกน้อย ปลาค่อน้อยพี่น้อง แบบเบาะจริงๆ นะฮะ ให้ผู้เฒ่าเลือกเอา เฮามีหน้าที่หาครับ <laughs> ปลาค่อน้อยมันถืกน้ำคอกมันตายครับ แต่ว่าปลาดุกตัวส่ำกันบ่เป็นหยังเด้ นี่ครับผม ต่งอีห่าง ได้กินอยู่ครับ พอได้กินอยู่ เอ้า บัดนี้เฮามาเบิ่งปลาค่อครับ บ่าวไพจับปลาค่อกันครับผม โอ้ มันต้องเปลี่ยนถังนะบ่ได้เนาะ ปลากระโดด ปลากระโดดมันต้องใส่ถังสูง เปลี่ยนถังแบบมือเดียวเทพๆ พี่น้อง แม่งคือเรียกอากงากอยู่บัด เอ้า ปล่อยมันไป ล้างถังกัน มา เฮานี่มาตักเอาปลาค่อครับผม ได้แล้วปลาค่อ นี่พี่น้อง มีกะปูกับปลาค่อสองตัว สามตัว ปูสองตัว ฉลาดแฮง ฉลาดแฮง บ่ธรรมดาเลยครับนี่ ใส่ละกะปู คือบ่เห็นกะปูเนาะ อีกสองตัวน้อยๆ ครับ ไปเข้าศูนย์อนุบาล กะปูมานี่กะปู ปูบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ หนีบตรงขาดเบิดเด้อ ยังอีกตัวน้อย ยังสองตัวสามตัวบ่ โอ้ มือเดียวครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ลำบาก มันลำบาก ห่วย มือก็มีแต่เนาะ ปลาค่อน้อยครับ นี่ครับ ลูกคอกครับ ลูกคอก ลูกคอกไง คอกใหญ่พี่น้อง ลูกคอกใหญ่ ส่ำนิ้วมือครับ เข้าศูนย์เพาะชำต่อไป <laughs> คันบ่กิน ไปปล่อยครับ ลูกคอกใหญ่ครับผม โอ้ ต้มแล้วพี่น้อง ได้ต้มแล้วครับ ต่งเขาเอิ้นว่าต่งหยังล่ะ ต่งอันฉุกเฉินนะครับ โอ้ บ่เอาไผกะเซ่ วิน วินลุกวินนั่ง หมดไป หมดแล้วครับผม เดี๋ยวหมอจะขึ้นมาใหม่ครับ ใส่มานี่แหละ โอ้โห โห โห เรียวๆ ครับพี่น้องผม เรียวๆ ครับ บ่มีเซตติ้ง บ่มีเตรียมการไว้ก่อนครับ <laughs> สัตว์มันบ่หมุนปานนี้ดอก <laughs> อีสานหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินครับ อันนี้เข้าศูนย์เพาะชำต่อไปครับ มันจิ๋วไป ตัวใดใหญ่ก็ไปผู้เฒ่าป่น ถือว่าได้หลายเติบอยู่เนาะ พอดีใจนั่นแหละ คนหากิน บ่ได้ซื้อก็ดีใจแล้วนะครับ แจ้งครับพี่น้อง มายามตอนเช้ากันครับ ตรงอีห้างผมถืกบ่ ตาไม้ก็บ่ทันได้เก็บเลย โอ้ พี่น้อง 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 กำลังมาครับ กำลังมา อยู่เคิ่งทางก็มีครับ เคิ่งทางก็มี เคิ่งทางจั่งซี้ โยนลงนะครับ โอ้ พี่น้อง โอ้โห เจอจุดเคิ่งทางเยอะแยะเลยครับ กำลังเดินทางนะครับ อันนี้ก็แปลกนะครับเด้อ ยามฝนตก ฝนซิ่งแฮงก็บ่อยากลงเด้ ปลาค่อนี่ แต่ว่าคันบ่มีฝน แดดๆ ออกๆ จักหน่อยนี่ มักเดินทางครับ หมอก็ได้ แปลกอยู่ครับ ตรงอีห้างได้การครับผม <laughs> ลูกคอกใหญ่ครับ ลูกคอกใหญ่ ลูกคอกใหญ่ครับ โอ้ แจ๋วพี่น้อง ช่อนล้วนๆ ครับ อย่างอื่นไม่มีฮะ โอ้ มีเขียงเฉย ว่าบ่มีอย่างอื่นก็ได้ ช่อนล้วนๆ ครับ แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่ขนาดที่เขาสิมากับน้ำนะครับนะ เฮาไปคัดไซส์บ่ได้ แต่คัดได้ว่าจะเป็นช่อนนะครับ เอา เฮาเอาไว้ก่อนครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวไพได้ถังมาถังเดียว สิเอาไปเบิ่งปลาต่งก่อน หามีปลาน้อย จั่งสิเอามาใส่ปลาค่อนะครับ ถ้าใส่ปลาค่อไปก่อน มันสิไปขวมตอนที่เฮาเปิดต่ง <laughs> มันมักโดดออกครับ ต้องเอาเราก็ไปเลย เอาปล่อยไว้ก่อนครับผม อุ้ย โอ้ ตายก็มีพี่น้อง โอ้ อีปูจัดการครับ อีปูจัดการ โอ้โห ขาดเบิดพี่น้องเอ้ย มีหยังถืกบ่เนาะ ปลาเข็งลงครับ รอบนี้ แต่ว่าขาด อีปูหายใจใส่ก็ขาดครับ ต่งมันผุ โอ้ บ่ได้หยังพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะ หูจงโป่งอยู่ครับ <laughs> ผมจะเอาท่าได้ยัง เอ้า ผมขออนุญาตตักปลากันครับผม มันสิเล็มได้จักโต พอได้เหยื่อใส่เบ็ดย้อนบ่ รอบนี้ต่งขาดดากบักใหญ่ครับผม เหลือให้ก็บุญหัวแล้วนะครับ <laughs> ได้ปลาเข็งหน่อย พอได้เป็นเหยื่อเบ็ดพี่น้องเนาะ ได้เท่าใดก็ดี รอบนี้เลยแค่เหยื่อเบ็ดครับ โอ้ ใส่พอดีพอดีครับ พอดีเกาะหลังเฮ็ดเหยื่อนะครับ โอ้ ต่งขาดพี่น้อง มันต้องมีแนวใด ถ้าบ่ขาด อันนี้มันก็ขาดโพด อีปูหายใจใส่ก็ขาดครับ ต่งผุ น้ำมันมาฉุกเฉินครับ คือเฮาบ่ได้ตั้งตัวนะครับนะ พ้ออิหยังก็เอามาใส่ก่อนเลยนะครับ บ่ไปงมใส่อยู่ 4-5 ชั่วโมง เทิงต่งดีเทิงต่งฮ้าง มันจับจูดเกินไป เดี๋ยวมื้อนี้แก้มือใหม่ครับ มื้อนี้รีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลย เอาของดีๆมาใส่กัน เบิ่งความฉุกเฉิน ผ้าแยงแต่งหลังผืนเดียวครับ ใส่ไว้ งมแต่งอยู่กับเมื่อย เมื่อยคักครับ งมแต่งไปแต่งมาอยู่ได้ เอ้า ตักเอาปลาพี่น้อง ห่วย สิไปหรือสิมาเนี่ย หมอนี่ ไปกันไป เนี่ยตักมันก็ง่ายครับ บ่ได้จับยาก ยืนโดนบ่ได้เลยครับ กล้วยมดแดงหลายขนาด อ้วน โอ้ย ลูกคอกใหญ่ครับ ลูกคอกใหญ่ บ่แม่นลูกคอกน้อย ตักได้บ่เนาะ กำลังขึ้นมาครับพี่น้อง หาอยู่หากินไปจั่งซี้ครับผม ว้า ปวดหลังปวดแอวแล้วพี่น้อง เอ้า สรุปผล รอบที่สองได้ส่ำนี้แหละครับ ตอนมันแจ้งแล้ว คันต่งนั้นบ่ขาดก็คือสิได้แหน่อยู่ดอกครับ แต่มันขาดแต่เมื่อคืนแล้ว <laughs> ต่งดากหัว เอา บ่าวไพขอโตไปรีโนเวทอุปกรณ์ก่อน รีเซ็ตใหม่ก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ส่ำนี้ล่ะ จักหมกหนึ่งใหญ่ๆ สองหมกนี่แหละ แล้วก็ <coughs> รอบสองนะครับ นี่รอบสอง รอบแรกก็ได้ส่ำเมื่อคืนนะครับ รอบสองได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ต่งขาดครับ ต่งขาด เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับไผหลายๆ คนที่กำลังคิดหาวิธีที่ลักเข้าไปขายมาใช้หนี้เลขนะครับเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ครับผม ปลาเข็งนี่บ่าวไพเอาไปเฮ็ดเหยื่อใส่เบ็ดนะครับเด้อ เดี๋ยวเข้ามาลุ้นไปนำกัน ว่าสิได้อิหยังบ่ ได้เต่า ได้ปลิง ได้บักหอยบ่ อิหยังมันแล่นช้าได้เบิดซุแนวครับ บ่ได้แต่แนวแล่น แนวใดแล่นไว บ่ได้กินนำเขาครับ ได้กินแต่เต่ากับบักหอย อีปู ปูน้อยก็สิใส่เบ็ดคือกันครับ ตัวใหญ่ก็เอาไปต้มกับตำบักหุ่ง ขอบคุณทุกการรับชมครับผม EP นี้ คลิปนี้ บ่าวไพขอลาไปก่อนนะครับ